อย่ามาปักกูเปรน ผมจะถ่ายไกลหน่อยนะครับทุกคน แล้วหงสา อันนี้ต้องประกอบก่อนเล่นนะครับ ผมประกอบมาแล้ว สีแดง สีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีเขียวอีกอันเดียว แล้วนี่ผมต่อสีน้ำเงินอยู่ อ่ะ สีน้ำเงินเสร็จละ อ่ะ เขียวข้างหนึ่ง ผมจะถ่ายไกลหน่อยนะครับ มา เอาเลยนะครับ สาม สอง และหนึ่ง ลุย นี่เขียวกันแล้วครับ บางตัวจะมีไล่ๆ กระเด็นใส่ครับ สีส้มหายไปไหนรู้ไหมครับ ลาลีลา เมื่อกี้หล่นลงไปล่างไงนะครับ ตายคาเบ้าครับ แขนหลุดแล้วครับ ไอ้เขียว ไอ้เขียวถึงว่ากระเด็นครับ เป็นไปหลายครั้งเลย ลีลีลีลา UFO UFO เอาเลยนะครับ ไอ้นี่ขับ UFO แล้ว ไอ้เหลือง ลีลีลีลาลีลา ดึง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  เหมือนจะพุ่งชนไอ้เขียวเต็มๆ นะครับ แล้วมันก็ตาย แถมไอ้เขียวนั่นเละเป็นเค้กด้วย แต่ผมจะให้ดูตอนหลังนะครับ อ่ะ นี่คือตอนหลัง นี่คือตอนหลังของภาพครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันต่อ ลีลาลีลา แขนหักไปแล้วครับแดง หัวโยกด้วย ว้าว ตัวบังคับแล้ว โอ๊ย เอียงแล้วนะครับ เอียงแล้วนะครับ โดนเฟี้ยงมาหลายคนมาก แสบสุกไม่ยังเฟี้ยงมาเลย เอาละครับ มากองกันตรงนี้ก็เต็มเลย หมดเวลาถ่ายแล้วครับ บ๊ายบาย หมดเวลาแล้ว